สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องบ่าวแทนแคนพิณนะครับ เอามาไอ้เบิ่งไอ้พ่อใหญ่เราสิไปเฆี่ยนควายนะครับ คำว่าเฆี่ยนควาย คำว่าเฆี่ยนควายนี่หมายถึงอีหยังเนาะ มันเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เรานำแน่เนาะ เราเลี้ยงควายอยู่ไอ้แถวห้วยนะครับ ควายเราก็บ่หลายดอก แต่ว่ากองเฟืองเราสองกองครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็จังมาซื้อนำลาวเนาะ เออ เฟืองก็ขายว่าซั่น แต่ว่าคนบ่ขายได้ครับ ไปนำกัน อันนี้ก็ช่วงนี้มันก็สิแดดแน่นะครับเนาะ เบิ่งท่งนาติล่ะ ต้นไม้ก็บ่ปลูกนะครับ เบิ่งติล่ะ จะไปหลบฮ่มอยู่ไส เบิ่งติล่ะ แต่ว่าไปก็ย่างหลบ ย่างหาฮ่มนะ แต่ว่าแฮ่งบ่ปลูกต้นไม้เด้อ บ่สังเกตเบิ่งก็ได้นะครับ เพิ่นว่าบ่ดอกปลูกดอก เพิ่นว่าไม้บ่อึด เพิ่นว่าไม้บ่อึด อันนี้ก็คือเส้นทางเราสิไปเฆี่ยนควายนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับ ผมมาถ่ายทำในมื้อนี้นะครับเนาะ คำว่าเฆี่ยนควายหมายถึงหยังนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นหยังนี่ ต้นบักเข่ง นี่ต้นบักเข่งครับ บางคนก็บ่ฮู้จักดอก มันหมายถึงหยังต้นบักเข่ง บักเข่งมันสิมันมาดำๆนะครับเนาะ มันดำ ถ้าปอกเปลือกมามันสิหวาน ส้มๆหน่อยๆครับเนี่ย ครับ มาเป็นการถ่ายทำไอ้อีพ่อเราไปเฆี่ยนควายนะครับเนาะ อีพ่อเจ้าเลี้ยงควายมาจักปีล่ะ ให้สัมภาษณ์แหน่
100 ปี
โอ้ย กะตอนนี้อายุเท่าไหร่
65
65 กะ เพิ่นสิเลี้ยงควายอยู่ประมาณเพิ่นจบ ป.4 นะครับเนาะ ป.4 เพิ่นก็เลี้ยงควายได้ครับ ควายเพิ่นสี่ห้าตัวพู้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ควายเพิ่นนั่น ตอนนี้เพิ่นก็ขายไปแน่แล้วเนาะ แต่สมัยมันยังราคาอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าดังจุ่มน้ำตัวหนึ่งบ่ ข้าแต่ไปผ่าไม้บ่เรื่องใด ไปหาฟืนนะครับเนาะ ข้าแต่ไปหาฟืนน่ะ ควายจุ่มน้ำว่าซั่น ถืกเมียจ่มจนว่าแล้วล่ะ เออ ยังได้เนาะ หลายอย่างนะ น้ำผู้บ่าวเนาะ เอาครับ โอเคครับ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ แล้วคลิปต่อไปนี่มาได้ครึ่งทางนะครับนี่ เดี๋ยวผมสิอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวมาชมต่อนะครับเด้อ
ให้เอาคือไป